ก็แค่
ฮะ
แล้วสี่สี่สิบบาท
อะไร
ก็เดี๋ยว
ถามเขาไป
สี่สิบบาทกันหมดแล้ว
ฮะ
สี่สิบบาททุกร้านอะ แม่เนาะสี่สิบบาททุกร้านอะ ขอบคุณหนึ่งพันไลค์ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมชมและคอยให้กำลังใจนะคะคุณตาทานจะหมดชามแล้วก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ไม่ใส่ผักกินแล้วคล่องคอ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลงคอไม่ต้องเคี้ยว
<laughs> ปืด
อืมอืม
คุณตากินจะหมดชามแล้ว
กินไว
โอเค
ขอบคุณผู้เข้าร่วมชมและคอยอยู่ให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
ยายก็ทำ ยายก็กินไว้อยู่ยายดูยายกินนะยังอร่อย โอ้เต็มปาก
เดี๋ยวยายสำลักอ่ะ
แล้วมันหกนะ
เดี๋ยวสำลัก
มันหกนะ แล้วเขาก็ ลองไปลอง
เนี่ย เนี่ย แล้วไปลอง
มีไข่กินเยอะ อืม บอกแล้วมัน กินได้เยอะ อืม แดดร้อนเปรี้ยงเลย
ดู ให้เอาพริกแดงใส่ถ้วย เออใส่หมด บอกเทไปทั้งถุงเลยนะบอกไม่ต้องให้เทใส่ถ้วย
มันไม่เผ็ด
คนก็เลยต้องล้างถ้วย
เทใส่เต็มถ้วย
มีเดียวรวมเลย
นี่มันเทมันมีนี่นี่เดียวนี่
ก็เมื่อกี้บอกจะเทใส่ถุงเทใส่ถ้วยเทใส่ถ้วยเทใส่เลยไหม
ไม่ต้อง
บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวตักเอา แล้วแถมเอาน้ำไปล้างอีกนะ แถมเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวลงไปล้างอีกนะ
เออนะ พ่อพ่อกินอันนี้น้ำแดงอร่อย
ไม่ได้กินเลย
สวัสดีค่ะ คุณอะไรเนี่ย คุณหมอรักษาคนไข้โรงพยาบาลศรีธัญญา
อ๋อ
คุณหมอ